สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ FIX INK Channel เช่นเคยนะครับ ก็ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับสำหรับเครื่อง Eco Solvent นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Eco Solvent V4 นะครับ เป็นตัว L1300 นะครับ Eco Solvent ก็จะเน้นการพิมพ์งานฉลากสินค้านะครับ สติ๊กเกอร์ Eco Solvent นะครับสติ๊กเกอร์ PVC นะครับ ไวนิลนะครับ แล้วก็เฟกปริ้งนะครับ สามวัสดุหลักๆที่ส่วนมากคนจะนิยมใช้พิมพ์นะครับ หรือบางวัสดุนะครับที่ทำมาเพื่อ Eco Solvent นะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังสั่งพิมพ์นะครับฉลากสินค้าพอดีนะครับ ผมก็เลยเดินมาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูกันนะครับ ก็นะครับจะประมาณนี้นะครับ ระบบตัวนี้นะครับพิมพ์สั่งผ่าน driver นะครับ สามารถพิมพ์ได้ทุกโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop นะครับ AI หรือว่าโปรแกรมต่างๆ ที่สามารถสั่งพิมพ์ได้นะครับ driver ตัวนี้ของ L1300 สามารถสั่งพิมพ์ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ที่จะพิมพ์อยู่นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ นะฮะ เป็นสติกเกอร์ PVC นะครับ แบบใสนะครับ ก็ เป็นการ test พิมพ์นะครับ เช่นฉลากสินค้านะครับ หรือว่า label ต่างๆนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นฉลากสินค้านะครับ ตัวนี้ก็จะพิมพ์แบบมี mark ด้วยนะครับ ไว้ใช้สำหรับเครื่องตัดนะครับ หรือถ้าเราไม่ใช้เครื่องตัดนะครับ เราก็ไม่ต้องพิมพ์แบบใส่ mark นะฮะแล้วก็พิมพ์แล้วก็สามารถใช้คัตเตอร์ตัดมือได้นะครับ ตัวนี้ก็ความยาวจะประมาณ1เมตร10นะครับ พิมพ์ยาวนะครับ ความละเอียดของงานก็ให้ความสดนะครับของสีนะฮะ แล้วก็ให้ความมันเงาของงานพิมพ์ Eco นะครับ งานพิมพ์ Eco ก็จะออกมันเงาอยู่แล้วนะครับ นอกจากทำฉลากสินค้านะครับ ในสติกเกอร์ของ Eco Solvent นะครับ หรือว่าสติกเกอร์ PVC นะครับ ก็สามารถพิมพ์ไวนิลนะครับ สามารถทำป้ายเล็กๆนะครับ ในขนาดหน้ากว้างของ A3 นะครับ สามารถทำเป็นป้ายร้านนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หมึกความคงทนนะครับ ก็กันแสงนะครับ กันแดด แล้วก็กันน้ำนะครับ เป็นหมึกน้ำมันนะครับ เป็นงานพิมพ์ outdoor นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์ PVC ขาวขุ่นแล้วก็สติ๊กเกอร์ PVC ใสนะครับ สำหรับเครื่องพิมพ์ Eco Solvent นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ก็จะมีเสื้ออยู่หนึ่งตัวที่สกรีนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พิมพ์มาจากเครื่อง Eco Solvent เหมือนกันนะครับ เป็นการพิมพ์ลงเฟกปริ้นนะครับนะฮะ เฟกปริ้นจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับเป็นขาวๆ ตัวนี้นะครับ เครื่อง Eco ครับนอกจากพิมพ์ฉลากสินค้านะครับ หรือว่าพิมพ์ label ต่างๆนะครับ ก็สามารถทำงานสกรีนได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการพิมพ์เฟกปริ้นนะฮะแล้วก็ มาตัดนะครับ แล้วก็รีดลงบนเสื้อนะครับหรือว่าลงบนผ้านะครับ นะฮะตัวนี้ก็ผมก็ใช้เฟกปริ้นนะครับ ในการปริ้น Eco Solvent ตัวนี้นะครับ ก็ให้สีออกมาสดนะครับ แล้วก็สวยมันเงานะครับ คงทนด้วยนะฮะ นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับ Eco Solvent นะครับ Playlist ตัวนี้ของเรานะครับ วันนี้ก็กำลังพิมพ์ฉลากสินค้าอยู่นะครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ระบบสีก็ดำน้ำเงินแดงเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีดำสองช่องนะครับ ตัวนี้นะฮะ Eco Solvent V4 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ Line Account นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรที่อยู่ตามที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ หรือว่าท่านที่มีเครื่องอยู่แล้วนะครับ สามารถสอบถามเทคนิคนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์เฟกปริ้นพิมพ์ไวนิลนะครับ หรือว่าพิมพ์สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ให้ความคงทนนะครับ ให้ความสวยนะครับ วันนี้มาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ ในเครื่อง Eco Solvent ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ